โอเค เราจะมาผสมกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ 15 15 15 ก็ 10 กิโลแล้วนะครับ แล้วก็จะใส่ลงไปเลย และอีกตัวที่จะใส่ก็เป็น 4600 นะครับ เพื่อเอาไปผสมกัน โอเคนะครับ ตอนนี้ 4600 หรือว่ายูเรียก็ 10 กิโลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เราจะใส่ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะให้เพื่อนของผมเป็นคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลยครับชิลมาก
โอเคพอแล้ว พอแล้ว ตอนนี้ ปุ๋ยของเราก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ